รวมทั้งภาคเอกชนนะครับสภาอุตสาหกรรมผมเองก็จะมีรองผู้ว่าจังหวัดทั้งสี่ท่านนะครับท่านรองอำนวยพินทุวันท่านมามะพิสกีวาแมท่านเสวตเพชรนุยท่านอภิชาติสารบัญอยู่ครบครับแล้วก็ นะครับโดย มุ่งเน้นการเป็นระบบราชการที่เปิดกว้างและ
คุณนะคะ กรรมการตรวจประเมินรางวัลค่ะ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกพรนะคะ ตอนที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการจัดทำรายงานผลการพัฒนาองค์การนะคะ หรือ Application Report นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านไมตรีอินทุสุดนะคะ ประธานคณะกรรมการ
ศูนย์พิสมัยนะฮะกระทรวงพมมีหลายศูนย์นะฮะศูนย์พิสมัยก็พวกฝึกงานฝึกอาชีพสตรีดูดีหน่อย นะ ศูนย์พิศวงก็ชัก ชักหลายหลายเรื่องละครบวงจรถ่ายภาพไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของมนุษย์เรียกผ่าน paper มาเนี่ยก็ได้คะแนน ระดับหนึ่ง ซึ่งยังไม่ถึง สี่ร้อย
ภาครัฐภาคเอกชนสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับภาคประชาสังคมในการร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนะครับการทำงานแบบองค์รวมการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลเพื่อประกอบการวางแผนและการขับเคลื่อนภารกิจของจังหวัดนะครับให้จังหวัดสงขลามีกลไกที่สำคัญร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจ ของจังหวัดนะครับโดยใช้วิธีการสาธารณสุขจังหวัดสงขลาจึงได้มีมาตรการลดความแออัดและเวลาในการรอคอยนะครับโดยประชาชน
ในส่วนของรายละเอียดของ การพัฒนาองค์กรผมขออนุญาตที่จะลงรายละเอียดเป็นรายพันธอาชีพสร้างรายได้นะครับซึ่งกระบวนการที่สร้างคุณค่าหรือการสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งการจัดการทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่านะครับร่วมนำเสนอในช่วงนิทรรศการด้วยนะครับส่วนของ โอ ท็อป และ เอส เอ็ม อี
เรามีแนวคิดในเรื่องการพัฒนา เอ่อ เอส ดี จี เนี่ยภายใต้หลักคิดสาธรรมชาติให้ ให้คงสภาพที่ดี แล้วก็ขับเคลื่อนพัฒนาโดยใช้ ทรัพย
กระบวนการในในสี่หัวข้อหลักที่เป็นนโยบายอะค่ะมันจะตอบโจทย์ เอส ดี จี ทุกที่จังหวัดขับเคลื่อนค่ะเรื่อง ไมซ์ เรื่อง Sport City เรื่องท่องเที่ยวชุมชนหรือท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
หน่วยงานนี้ครับ จริงๆเราก็บทบาทก็เหมือนกับ ที เซ แต่เพียงแต่ว่าโฟกัสของเราคือสงขลาแล้วก็พื้นที่เชื่อมโยง
นี้เนี่ยเราก็จะสามารถตรวจจับ สัญญาณชีพที่ผิดปกติบางอย่างเพื่อทำการป้องกันรักษาก่อน
การเป็นศูนย์ครับหมายถึงว่าไม่ไม่มีตกค้างเพราะนั้นแล้วเราก็ได้ประกาศ
นี้เนี่ยก็สร้างความพึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็ จะเชิญท่านรองผู้ว่าจังหวัดท่าน